So, and then they told me, okay also advantage have because Thailand then told they but there this me we have because from big is แต่ก็มีอันนึงที่เป็นข้อได้เปรียบสูงนะครับเป็นเพราะว่าเราเป็นผิดพันและบริษัทที่มาจากประเทศไทยครับเป็นเพราะดิบีบ <c oughs> Because I used to wonder how do they know the difference between Chinese writing and Thai l a n d writing They don't know what it means but they can actually tell you this product is from Thailand คือเขาเวลาเขาต้งสุกือภาษาไทยตรองสือภาษาจีนเนี่ย คนแอฟริกาแย่บอกนะอันนี้ตัวสื้อภาษาไทยนะ่ยเขาไม่เข้าใจนี่ภาษาจีนด้วยเนี่ยเนะเพนจริงเลยเนี่ยเขาไม่รู้นะแต่แค่ดูกล่องเนี่ยคนแอฟริการู้ละกล่องนี้แม่งจีนกล่องเนื้อไทย you know t h e r e something t happened t h a recently uh, c e o changed the writing from English and French and so they bought and they just open it and they told me fake in the market there is a fake in the market they send m e the p i c t u r e of the f a k e and i said, oh, and It s a i d oh w e just c h a n g e ปลี่ยนการเขียนจาก a ทยเป็น so exactly อังกฤษแล e ฝรั่งเศส h t t ค a t ือตคือตอนแรกมีคนบอกเขว่าเฮ้ยของปลอมเกิดขึ้นอีเพียมทำไงดีเนี่ยจากกล่องเนี่ยนะเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วใครเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะเขาเขา่สองรูปมาอ๋อ จากกองภาษาไทยอ่ะภาษาไทยนะ,ะมันเปลี่ยนเป็นกองภาษาฝรั่งเศสภาษาผิดคอนเฟิร์มว่าของแท้ครับของแท้ครับในนั้นก็คือ,อเวลาที่เป็นไทยเนะะี่ยฮะเขาเชื่อถือช่างยุ้มินแดดเดียบเพราะเราผลิตของไทยแลนด์ people over there feel good about that they trust Thai product A4S answer for success